ครับ สวัสดีครับ มาพบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ครับมื้อนี้วันดีครับโอกาสดีนะครับ หลังพายุผ่านไปนะครับ ที่เข้ามาในภาคอีสานนะครับ วันที่ เจ็ด วันที่ แปด นะครับ ครับมื้อนี้ จัดส่งลูกค้านะครับ กระสอบอ่าขี้ไก่แกบนะครับ คุณภาพของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับสาขามหาสารคามนะครับหนึ่งรถกระบะนะครับสองร้อยกระสอบนะครับ ในพื้นที่บ้านสวนนะครับ ในอำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามนะครับสองร้อยกระสอบครับกระสอบใหญ่ๆ นะครับเหล่านี้กระสอบใหญ่ๆครับของทางร้านครับเย็บปากแบบกระสอบปุ๋ย นะครับสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับสอบถามกันเข้ามาได้ครับ นะครับฝากกดกดไลค์กดแชร์นะครับของเพจรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง ช่อง YouTube นะครับรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยกับ Facebook นะครับแฟนเพจนะครับของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยฝากไว้เลยนะครับนะครับสนจิตสนใจนะครับอยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง ห้า สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง ห้า สอง เก้า นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับใส่แล้วดีใส่แล้วเห็นผลนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับเพราะว่าสิเป็นใส่ไม้ดอกไม้ผลไม้กินกินหัวกินดอกกินใบนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังครับฝนตกมาแล้วเตรียมปลูกดินปลูก เตรียมดินปลูก มันปลูกอ้อยนะครับ จัดส่งรวดเร็วทันใจนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในเขตพื้นที่บ่ว่าสิเป็นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดขอนแก่นอุดรธานีนะครับในพื้นที่ หรือว่าจะเป็นทางมุกดาหารนะครับสกลนครบึงกาฬและหนองคายนะครับติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาครับไกลๆเฮาบริการยินดีให้การให้คำปรึกษานะครับบ่ว่าสิเป็นรถกระบะรถหกล้อรถสิบล้อรถพ่วงเฮามีบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ นะครับได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองร้อยกระสอบนะครับมื้อนี้นะครับวันที่แปดสิงหามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขอบคุณลูกค้านะครับสวนบ้านสวนนะครับในอำเภอ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ สนจิตสนใจติดต่อกันมาเด้อครับพี่น้องครับ